โอ้ เราก็แก่แล้ว มีลูกก็ตั้ง5 คน สมบัติก็มีมากมายเหลือเกิน เราก็อยากจะแบ่งปัน ขอบใจ อยากจะแบ่งปันสมบัติให้ลูกๆสักคนหนึ่งไปดูแลนะ ก่อนที่เราจะเสียนะ ก็ให้เมล็ดพันธุ์ไปเพาะปลูก นี่ก็1 เดือนผ่านไปแล้ว เอ้ย ไม่รู้จะเป็นยังไงบ้าง อ้าวเก้าอี้วางก่อน ก็1 เดือนแล้ว ลูกๆเราจะเป็นยังไงบ้าง ต้นไม้จะเป็นยังไงบ้างเนาะ เอ้ย เจ้าหนึ่งเอ้ย มาหาพ่อสิลูก
สวัสดีพ่อ
โอ้หวัดดีลูกเอ้ย
ต้นไม้ที่พ่อให้ผมไปปลูกอะ1 เดือนผมไปผมดูแลอย่างดีเลย
โอ้ โอ้สวยมากเลยนะลูกนะ
พ่อยกสมบัติให้ผมอะ
โอ้ยยังไม่ได้ลูกเอ้ยต้องดูของต้นไม้น้องๆเขาก่อนนะลูกนะ
ของผมสวยนะ
โอ้สวยลูกซื้อร้านไหน
ลืม
อ้าวลืมอีก อ้าวเจ้าสองมาพ่อสิลูก โอ้ ลูกเป็นบริบูรณ์หรือเปล่า
พ่อดีครับ
ดีครับลูกสวัสดีสวัสดี เอออ้าว เจ้าสอง
ครับ
ต้นไม้เจ้าไปไหนล่ะ
เดี๋ยวผมจัดให้ครับ
อ๋อโอเคโอเค
เอ้ยบอย come on
โอ้ยนี่บอยหรืออะไรเนี่ย นักเลงหน้าบ้านนี่
นี่ครับพ่อ
โอ้ต้นไม้สวยนะลูกเนี่ยโอ้โห สวยไม่ จริงๆเลยลูกเอ้ย
ครับพ่อ
แต่พ่อยังให้สมบัติเจ้าไม่ได้นะต้องดูของเจ้าสามเจ้าสี่ก่อน
โอ้ยของผมสวยสุดแล้ว
โอ้สวยลูกสวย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  เอาเจ้าสามมาพ่อแล้วลูก
สวัสดีค่ะพ่อ
เฮ้ยพ่อไม่มีลูกสาวพ่อมีลูกชาย
สวัสดีครับพ่อ
โอ้ นี่สิลูก แต่ต้นไม้เจ้าล่ะ
นี่ครับพ่อ
โอ้สวยนะเนี่ย ต้องดูของเจ้าสี่เจ้าห้าก่อนนะลูกนะไปนั่งก่อนไปไปไปชิวชิว เอาเจ้าสี่มาพ่อแล้วลูกเอ้ย โอ้ เล่นมาริโอมากไปนะเรา
สวัสดีครับพ่อ
โอ้สวัสดีลูก
โอ้ย
อักเออ
ดีครับพ่อ
เอ้าเจ้าสีต้นไม้เจ้าไปไหนล่ะ
ต้นไม้ผมอ่ะเป็นต้นไม้วิเศษครับพ่อ
โอ้วิเศษยังไงล่ะลูก
พ่อลองนับ1 ถึง 3แล้วพ่อลองเป่าดูสิ
โอ้ได้เลยลูก เอานะ หนึ่ง สอง
โอ้พ่อ มันเป็นระเบิดหรือเปล่า
โอ้โหไม่ใช่หรอกลูกเอาอีกรอบนึงอีกรอบนึง ไปบ้านถือไม้เท้า หนึ่ง สอง โอ้สุดยอดเลยลูก มันมาได้ไงเนี่ย
หยิบจากกระเป๋ากางเกงมาเมื่อกี้ครับ
อาจจะ ตันห้าเมื่อกี้ เฮ้ยต้นไม้เจ้าสวยมาก พ่อชอบพ่อชอบ
ต้องได้สมบัติใช่ไหมครับพ่อ
โอ้ยยังไม่ได้ลูกต้องรอลูกคนสุดท้ายก่อนนะลูกนะ โอเคลูกไปนั่ง
โอเคครับพ่อ
โอเคโอเค คนต่อไปรอที่สุด อาจารย์ห้ามาแล้วลูกเอ้ย โอ้โห นั่นร้องไห้หรืออะไร มานั่งก่อนลูกเร็วเร็ว
เอ้ย น้องชายเป็นไรอ่ะ พ่อตายเหรอ
อย่าเพิ่งลูกพ่อนั่งอยู่นี่พ่อนั่งอยู่นี่
ขอโทษครับพ่อ
อ๋อโอเคโอเคโอเคลูกลง
สวัสดีครับพ่อ
อ๋อลูกลูกเป็นอะไรล่ะลูกต้นไม้เจ้าไปไหนล่ะ
พ่อลองถามมันดูสิ
จะ โอ้โห ไม่เป็นไรลูก ต้นไม้ไม่ขึ้นก็ไม่เป็นไรนะ เอาละ พ่อได้บทสรุปแล้ว ว่าพ่อจะยกสมบัติให้ใคร
ผมใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน
เหลือจะเป็นผมครับโอ้ย
โอ้ยอย่าเพิ่งใจร้อนจริงๆเลยวัยรุ่นสมัยนี้ เอาละ คนที่จะได้นะก็คือ เจ้าห้าลูก เจ้าห้าเจ้าได้สมบัติของพ่อไปเลย
ทำไมครับพ่อ
ทำไมนะ ก็เพราะเมล็ดพันธุ์ที่พ่อให้ไปอ่ะ พ่อเอาไปทอดมาแล้ว ทอดกรอบด้วยนะชุบแป้งด้วย พวกพี่เจ้านะไม่มีความซื่อสัตย์แต่เจ้า มีความซื่อสัตย์มาก พ่อชอบในจิตวิญญาณของเจ้า เพราะฉะนั้น เจ้าเอาสมบัติของพ่อไปเลย ส่วนคนอื่นๆจำไว้นะลูก ความซื่อสัตย์ โอเค
คุณธรรมของคน ประการแรกคือความซื่อสัตย์ ประการที่สองคือการรู้จักข่มใจฝึกตนเอง ให้ประพฤติปฏิบัติอยู่ในความสัตย์ความดีนั้น ประการที่สามคือการอดทนอดกลั้น และอดออมที่จะไม่ประพฤติล่วงความสัตย์สุจริต ประการที่สี่คือการรู้จักวางความชั่ว ความทุจริต และรู้จักสละประโยชน์ส่วนน้อยของตน เพื่อประโยชน์ส่วนรวม คุณธรรมสี่ประการนี้ ถ้าแต่ละคนพยายามปลูกฝัง และบำรุงให้เจริญงอกงาม จะช่วยให้ประเทศชาติบังเกิดความสุข ความร่มเย็น และมีโอกาสที่จะปรับปรุงพัฒนาให้มั่นคงก้าวหน้าต่อไป พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่ 9
นานมาแล้ว พ่อได้ปลูกต้นไม้ไว้ให้เรา เพื่อวันหนึ่งจะบังลมหนาว และคอยเป็นร่มเงา ปลูกไว้เพื่อพวกเราทุกๆคน พ่อใช้เหงื่อแทนน้ำรดลงไป เพื่อให้ผลิดอกใบออกผล ให้เราทุกๆคน เติบโตยังร่มเย็นในบ้านเรา ผ่านมาแล้ว50 ปี ต้นไม้นั้นสูงใหญ่ ลมแรงเท่าไรก็บรรเทา ออกผลให้เก็บกิน แตกใบเพื่อให้ร่มเงา พ คอยดูแลเรา ให้เรายังมีวันต่อไป จนวันนี้ ใต้เงาแห่งต้นไม้ต้นใหญ่ ลูกได้อยู่ได้คอยอาศัย แผ่นดินยังกว้างไกล แต่เหมือนว่าหัวใจพ่อกว้างกว่า ลูกที่เกิดตรงนี้นั้นยังอยู่ และยังอยู่เพื่อคอยรักษา จะรวมใจเข้ามา จะมีเพียงสัญญาในหัวใจ จากวันนี้สักหมื่นปี ต้นไม้ที่พ่อปลูก ต้องสวยต้องงดงามและยิ่งใหญ่ สืบสานและติดตาม จากรอยที่พ่อตั้งใจ เมื่อเราจะเทไป ให้ต้นไม้ของพ่อยังงดงาม จากวันนี้สักหมื่นปี ต้นไม้ที่พ่อปลูก ต้องสวยต้องงดงามและยิ่งใหญ่ สืบสานและติดตาม จากรอยที่พ่อตั้งใจ เมื่อเราจะเทไปจากหัวใจ เมื่อเราจะเทไป ให้ต้นไม้ของพ่อ ยังงดงาม
ขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงชุดเมล็ดพันธุ์แห่งความซื่อสัตย์และการเต้นประกอบเพลงต้นไม้ของพ่อในสาระภาษาไทยด้วยครับ